สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ วันนี้เสนอเมนูนะครับ หรือซุปเปอร์ตีนไก่นะครับ เกลือลงไป 1 ช้อนชาครับ แล้วก็ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ แล้วก็รากผักชีครับ ใส่ลงไป หลังจากนั้นก็ตีนไก่ลงไปเลยครับ เพราะว่าตีนไก่เปื่อยแล้วผมจะปรุงให้ดูครับ ตีนไก่เราเปื่อยแล้วนะครับ เราพอใจแล้วนะครับ ผมจะใส่ต้นผักชีไปนิดนึงนะครับ แล้วก็กระเทียมดองนะครับ หนึ่งหัวครับ ผมจะใส่น้ำปลานะครับ 3 ช้อนนะครับ ใส่รสดีหมูนะครับ ประมาณครึ่งช้อนชานะครับ เพราะว่าน้ำตาลทรายครับ 1 ช้อนชา ชูรส 1 ช้อนชาครับ น้ำมะนาวนะครับ 2 ช้อน จากนั้นก็ตักน้ำร้อนมานะครับ ละลายก่อนนะครับ จากนั้นก็จะใส่หอมเปรย์นะครับ หรือผักชีใบเลื่อย แล้วก็ใบกะเพราลงไปนะครับ ส่วนหอมนี้ใครจะใส่อะไรก็ได้นะครับ ไม่ผิดกติกานะครับผม แล้วก็พริกทอดครับ ใส่ลงไป พริกขี้หนูสวนครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าพริกขี้หนูสวนเราต้องบุบเอานะครับ ความเผ็ดจะไม่ออกมากนะครับ แล้วก็เพิ่มสีสันด้วยพริกจินดาแดงครับ ใส่ลงไปเลยครับ ผมจะขออธิบายเพิ่มเติมนะครับ การที่ผมทำแบบนี้นะครับ รสชาติจะได้เท่าๆกันต่อหม้อนะครับผม แล้วก็น้ำมะนาวพริกขี้หนูนะครับ ถ้าเราต้มลงในหม้อนะครับ กลิ่นของเขาจะหายไปนะครับ แล้วน้ำมะนาวจะทำให้เกิดความขมนะครับ อยู่ในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องใส่หม้อไว้นะครับ แล้วน้ำมะนาวจะได้กลิ่นหอมของน้ำมะนาวนะครับ มันจะมีเวลาของมันอยู่ประมาณ 20 นาทีนะครับ รวมทั้งพริกขี้หนูด้วยนะครับ เสี้ยที่ผมใช้นะครับ 250 ml นะครับ น้ำในหม้อจะอยู่ประมาณ 600 นะครับ จะอยู่ประมาณ 600 แต่หม้อนี้จะบรรจุได้ประมาณ 800 ml นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราปรุงแบบนี้รสชาติจะไม่เพี้ยนแน่นอนครับ กลิ่นหอมมาเลยครับ หอมพริกขี้หนูสวน จากนั้นก็ผักชีนะครับ โรยหน้าครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม นี่แหละสูตรซุปเปอร์ตีนไก่ของเสือโหย